ครับก็ขอสวัสดี FC ทุกท่านทุกท่านพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพามา ชมการฆ่าตอนะครับการฆ่าตอ <coughs> เกษตรกร ท่านจะโละนะครับโละ K62 โคกที่เห็นอยู่เนี่ยประมาณ7ไร่ นะครับประมาณ7ไร่เท่าที่สอบถามกันเนาะ แล้วก็อยู่บน หัวนา อีกประมาณ3ไร่เป็นประมาณ10ไร่ แล้วก็ บนคันคลอง อีกประมาณหน่อยนึง รวมๆเนื้อที่ก็อยู่ประมาณ1ไร่ พอดีท่านก็ขายไป นะครับ โคกนี้ K62 นี่ อายุที่ท่านดูแลหรือว่าตัดขายมาเนี่ย20 ปี นะครับ20 ปี ก็ตัดขายอยู่อย่างนั้นแหละครับ พอดีท่านก็ไปจอง K62 กับผมไว้ ผมก็เลยได้โอกาสมาทำคลิปนะครับใช้ไกลโฟเซตนะครับ ยาไกลโฟเซตยาชนิดดูดซึม ฉีดไปบนตอนะครับท่านก็จะปลูกบนแถวเก่านะครับ ตรงนี้แกไม่ได้ฆ่าเพราะว่าปลูกที่หลัง เป็น K62 เหมือนกัน ดูเขาให้หน่อนะครับ K62 นะครับ ทั้งหมดที่ทั้งค่าตอแล้วก็บนคันคลองเนี่ยท่านขายไปเมื่อสักประมาณเดือนหนึ่งอ่ะ ผู้รับเหมาเขาก็ให้200,000นะครับ200,000เนื้อที่ก็อยู่ประมาณ11ไร่ สวยงาม แปลงนี้ผมเคยเอาทำคลิปแล้วล่ะนะถ้าทุกคนได้ดูก็จะพอจำได้เนาะ มันเป็นโคกอยู่ข้างๆทุ่งนา ของท่านนะของเกษตรกร K62 ก็ให้หน่อดีนะทุกท่าน แล้วเขาก็จะอวบอ้วน พอๆกันนะแต่ละต้น เวลาโตขึ้น เราก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนสักปีหนึ่งค่อยแต่งนะครับไม่ว่าจะพันธุ์อะไรนะ สักปีหนึ่งค่อยแต่งออกเราถึงจะรู้ว่าต้นไหนที่สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ สมบูรณ์มากสมบูรณ์น้อย นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับ K62 เนาะขวัญใจ K62 ถ้าใครสนใจ ก็เลือกเอาไปใช้ในพื้นที่ของท่านได้ เหมาะกับที่โคกนะครับที่โคกที่ไม่แฉะ ขอบคุณครับผม